เลือกพันธุ์ที่มัน เล็กๆเขามีพันธุ์น่ารักน่ารักพันธุ์ที่เหมาะกับเลี้ยงเป็นเพื่อนเยอะแยะ
อืม มีเยอะเลยนะอาจารย์แนะนำหน่อยอาจารย์แนะนำหน่อยครับ
เยอะแยะเอาง่ายๆถ้าชอบหมาใหญ่
อืม
ให้โกลเด้น
อ๋ออะไร
โกลเด้นรีทรีเวอร์แลบราดอร์ได้หมด
อ๋อ
ถ้าชอบหมาเล็กบีเกิล
อ่าฮะครับผม
บีเกิลนี่ friend มากครับ
ปอมปอมปอม
ปอมเมอเรเนียนก็ได้
น้องปอมเนี่ย <laughs> น้องปอมคนเลี้ยงเยอะมากนะฮะ
ปอมเมอเรเนียน ชิสุ
ชิสุ
ตอนนี้อันดับหนึ่งคืออะไรแม่อาจารย์ก่อน
ครับ
ชิวาวา
ชิวาว่าเนี่ยนะ
ตัวนิดเดียวเนี่ยฮะหมาเม็กซิกันเนี่ยครับตัวเล็กนิดเดียว
เลี้ยงแล้วมันจะเฝ้าบ้านได้เหรอฮะอาจารย์
ไม่ต้องเฝ้าบ้านเลี้ยงเป็นเพื่อน
Freedom in a dusty road, heading to a highway.
นะครับเพราะฉะนั้นกับสุนัขแล้วเนี่ย
California skyway.
เราคาดหวังก็อันดับแรก ปัจจุบันแล้ว เนี่ย
Freedom's where we wanna stay.
พบว่าคนจะเลี้ยงหมาเป็นเพื่อนเยอะผมโดยส่วนตัวแล้วนะครับไม่แนะนำให้เลี้ยงหมาดุร้ายเพราะว่า มีแต่เรื่องในชีวิตผมเห็นมาตลอดไม่ของผมเองนะครับ
ครับ
บอกว่าเราจะเลี้ยงเฝ้าบ้านอ่ะ
อ่า
เอาจะเอาไอ้ปัก
ใช่ใช่
โอ้เชียวว่าไปเฝ้าบ้านเตะเปี้ยงเดียวขโมยเตะเปี้ยงเดียวกระเด็น
เผื่อๆมันเอาไปด้วย